เหมือนเป็นตึกร้างอะไรสักอย่างนะครับดูตรงนั้น ดูดิอะไรไม่รู้โคตรน่ากลัวเลยครับผู้ชม มันเป็น street view ที่แบบ ดูลึกลับมากๆหันไปข้างหลังเลยผู้ชมดู เอาเลยครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องMalakaiCatGameนะครับวันนี้ท่านก็อยู่กับรายการพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมแล้วนะครับรายการนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาเที่ยวรอบโลกจากพิกัดที่ท่านผู้ชมให้มานะครับสำหรับท่านผู้ชมคนไหนเนี่ยที่มีพิกัดอะไรที่น่าสนใจเนี่ยสามารถกรอกพิกัดมาให้ผมได้นะครับหรือถ้าเกิดท่านผู้ชมกรอกพิกัดได้เป็นก็สามารถกรอกทางลิงก์มาได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครน่าสนใจก็จะได้รับเลือกในการนำเที่ยวในสัปดาห์หน้าต่อไปนะครับเรามาดูพิกัดแรกของวันนี้กันเลยดีกว่านะครับพิกัดแรกของวันนี้ครับจากคุณแสงพาชาญนะครับบอกว่าพี่ครับผมเจอหัวใจครับแล้วก็ให้พิกัดมาถึงสองพิกัดเลยนะครับแฮชแท็กพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมแฮชแท็ก Google Earth นะครับเราก็ก๊อปพิกัดนะครับมาใส่แล้วก็ไปดูกันนะครับหัวใจนะครับเฮ้ยจริงนะผู้ชมเนี่ยนะครับดูทางนี้นะครับเป็นหัวใจนะครับที่อยู่แบบปากป่องภูเขาไฟเลยท่านผู้ชมที่เป็นหัวใจว่ะอันนี้น่าสนใจมากครับคนลงไปดูไม่ได้นะฮะมีรูปภาพไหมรูปภาพไหมนี่คือรูปภาพเกาะโอ้โหสวยมากเลยอ่ะ อู้ เนี่ยด้านบนนะครับนี่นี่น่าจะน่าจะด้านบนตรงนั้นนะครับที่มีรูปหัวใจนะครับทีนี้นะฮะตั้งอยู่ที่อ่ากลางทะเลอ่าแอตแลนติกใต้ปะน่าจะเป็นแอตแลนติกใต้นะครับที่ใกล้ๆขั้วโลกใต้ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้เลยนะครับโอเคเรามาดูอีกหนึ่งพิกัดนะครับที่ให้มาสองพิกัดนะครับอันนี้ก็เป็นหัวใจเหมือนกันเนอะเดี๋ยวเราไปดูซิเออหัวใจจริงนะผู้ชมเป็นเขตป่าที่แบบเป็นรูปหัวใจอะท่านผู้ชมมีคน mark ไว้ด้วยนะว่า Hearts of One คืออะไรนะครับอุ้ยมีถ่ายลงถ่ายรูปกันเยอะเลยนะ เนี่ยดิ เขาแบบ เอ้ยจริงจริงจังเลยนะครับมองไปนะเหมือนจะเป็นเหมือนแบบเป็นน้ำเป็นน้ำน้ำนะเป็นเหมือนแบบว่าแอ่งน้ำที่มีต้นไม้ปกคลุมอยู่นะตรงนั้นนะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวแน่ๆเลยมีคนมาบินเครื่องบินเล็กดูเลยนะนี่เครื่องบินขนาดเล็กนะครับ แล้วมีคนมาบินทาราพารามอเตอร์อะไรก็แบบนี้กันครับดูเจ้าสิ่งนี้นะฮะ อ๋อมันเหมือนเหมือนป่าชายเลนอะไรอย่างงี้ป่ะที่เป็นรูปหัวใจนะครับเออนี่ก็ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะท่านผู้ชมเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะครับ ทีนี้ตั้งอยู่ที่ประเทศนิวแคลิฟอร์เนียอ้าวประเทศสหรัฐอเมริกาป่ะไม่ใช่นิวแคลิฟอร์เนีย อยู่ทางตอนใต้เลยนะครับนี่ท่านผู้ชมอ่าออสเตรเลียนะครับแล้วก็ไม่ใช่นิวแคลิฟอร์เนียเนี่ยนิวแคลิโดเนียนะครับโดเนียไม่ใช่ฟอร์เนียนะครับผม อ่านผิดไปนิดหนึ่งนะครับอยู่ในส่วนตรงนี้เลยเนาะเนี่ยตรงนี้ก็นิวซีแลนด์นะครับอยู่ด้านใต้นะฮะอยู่ใกล้ๆเกาะอาวานูอาตูนะครับโอเคท่านผู้ชมพิกัดนี้ก็ประมาณนี้เราไปดูที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่านะครับพิกัดต่อมานะครับบอกว่าดวงอาทิตย์โคตรใหญ่เลยพี่แฮชแท็กครั้งแรกนะครับแล้วก็ให้พิกัดมานะครับเราก็พิกัดมาใส่นะครับแล้วก็ ไปดูกันเลย ดวงอาทิตย์โคตรใหญ่นะครับอันนี้เราน่าจะต้อง Street View ลงไปนะครับมีจุดเดียวตรงนี้ ปลึบนะครับดวงอาทิตย์โคตรใหญ่นะครับโอ้โหใหญ่จริงใหญ่มาก ท่านผู้ชมดวงยังใหญ่เลยนะครับถ้าเกิดเทียบกับอะไรดีเทียบกับแป้นบาสแล้วกันแป้นบาสเท่านั้นนะครับดวงอาทิตย์เท่านี้นะฮะ จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นแค่แสงก็ได้นะครับที่มันดูใหญ่นะครับจริงๆแล้วดวงอาทิตย์อาจจะติดเดียวนะเหมือนตอนที่เราเอาพวก แว่นดำหรือแบบว่า เทปเอาเทปไปดูดวงอาทิตย์เคยเคยเอาเอาเทปนะครับที่มันของเด็กสมัยนี้รู้จักเทปปะวะคือไอ้ไส้ในเทปมันเป็นจะเป็นสีดำนะครับเราจะเอาไปส่องดวงอาทิตย์แล้วไม่เห็นดวงอาทิตย์จริงๆดวงติดเดียวอะไรเงี้ยนะครับใครเคยทำคอมเมนต์บอกด้วยนะฮะที่นี่นะฮะตั้งอยู่ที่โอ้ประเทศจีนฮะนี่อยู่ตรงนี้ของจีนเลยนะครับนี่โอเคฮะพิกัดนี้ก็ประมาณนี้เราไปดูกันที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่านะครับพิกัดต่อมาจากคุณบุญทรงน้อยผมผมนะครับบอกว่า Minecraft อีกแล้วเราให้มาพิกัดถึงสองอันเลยนะครับ อี พี ที่สองร้อยสองก็มี อี พี นี้จะมีไหมนะครับนี่นะครับแล้วก็ให้พิกัดมาพิกัดสองอันนี้ผมแอบไปดูมาแล้วนะครับพิกัดแรกเนี่ยโดนลบไปแล้วนะครับส่วนพิกัดที่สองเนี่ยใช้งานได้นะครับถ้าเกิดเราเอาพิกัดนี้มาใส่แล้วเราไปดูกันเนี่ยนะครับมันจะอยู่กลางทะเลนะฮะถ้าเกิดเราก็โดดลงไปเนี่ยนะครับจะเป็น Minecraft ที่อยู่ในโลกใต้น้ำแบบนี้ฮะเหมือนอยู่ในหลุมอะไรสักอย่างในใต้น้ำแล้วก็จะมีอาโซนิกนะครับที่ถูกผูกขานะครับด้วยอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็มีปุ่มให้กดด้วยนะครับอ่า ซ้ายล่างบนขวานะครับไม่รู้ว่าเป็นเกมอะไรหรือเปล่านะครับแล้วก็มีอะไรนอนอยู่สักอย่างนะครับน่าจะเป็นโซนิกนะครับก็คืออีกตัวดึงโซนิกตัวตัวส้มๆไม่รู้เรียกชื่อว่าอะไรนะครับเนี่ยเป็นแบบบล็อกบล็อก Minecraft นะครับไม่รู้ว่าจะสื่ออะไรเฮ้ยนี่มันไอโซนิกสีแดงผมไม่รู้มันชื่ออะไรผมเรียกโซนิกสีแดงนะฮะ นี่ฮะอยู่กลางน้ำตรงนี้เลยนะครับก็มีคนมาทำ Street View อะไรแบบนี้ไว้นะครับถ้าเกิดดำน้ำไปตรงนี้จริงๆแล้วเจออะไรแบบนี้ก็น่าตกใจเหมือนกันนะใครจะรู้อาจจะมีจริงก็ได้นะครับผมก็เพ้อเจ้อไปเรื่อยนะฮะผู้ชมโอเคนะผู้ชมเราไปดูที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่านะครับวันนี้นะครับผมเห็นคุณบุญส่งน้อยผมเนี่ยเขาส่งพิกัดมาเยอะนะครับและเป็นพิกัดที่น่าสนใจด้วยนะครับอันนี้ผมเอามาทีเดียวสองพิกัดเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพิกัดมันจะโดนลบนะครับอันนี้ส่งมาเป็นลิงก์นะครับเดี๋ยวเราไปดูสองลิงก์นี้ทีเดียวเลยนะครับวันนี้ค่อนข้างเยอะนะครับพิกัดให้ไปดูกันเต็มๆเลยเนาะ พิกัดแรกนะครับเป็นพิกัดที่อ่าอยู่ใน เหมือนเป็นตึกร้างอะไรสักอย่างนะครับดูตรงนั้น ดูดิอะไรไม่รู้โคตรน่ากลัวเลยครับผู้ชม มันเป็น Street View ที่แบบ ดูลึกลับมากๆหันไปข้างหลังเลยผู้ชมดู นี่มันป๊อปปี้ป่ะ Poppy Playtime นะครับไม่รู้ว่าตัวนี้ชื่อป๊อปปี้เลยหรือเปล่าหรือชื่ออะไรเนี่ยอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันใครรู้ช่วยบอกด้วยนะครับผมไม่ได้แบบเล่นเกม Poppy Playtime จริงจังนะครับนี่ตัวนั้นก็มีแบบเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งนั่งอยู่ป่ะเออผู้ชมพิกัดนี้ค่อนข้างน่าสนใจมากๆเลยนะครับ ไม่รู้ว่ามันคือห้องใต้ดินที่เอาไว้ทดลองอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่านะครับด้านหลังหันมาก็น่ากลัวข้างหลังเนี่ยมีใบเลื่อยอะไรสักอย่างด้วยนะครับนี่คือพิกัดอ่า Poppy Playtime เนี่ยมีอะไรหลายๆอย่างที่น่าสนใจนะครับใครรู้จักเจ้าตัวนี้คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับใครที่รู้จักเจ้าตัวนี้นะครับคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับอยากรู้จริงๆว่า มันคืออะไรนะครับแล้วก็พิกัดที่สองนะครับที่คุณบุญส่งเราส่งมาเนี่ยนะครับเราก็ไปดูกันเลยนะ เป็นอ่าห้องนะครับ อ่า Backroom นะครับที่เรียกว่าเลดอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผู้ชมเป็นห้องที่ต้องวิ่งหนีนะผู้ชมไกลๆนั่นจะมีตัวอะไรวิ่งให้ตามนะครับก็คือเป็นห้องที่วิ่งห้ามหยุดอ่ะเป็นห้องสีแดงโดยรอบเลยนะครับที่เป็นห้องที่เขาเรียกว่าห้อง Backroom นะครับ Backroom level อ่า run red อะไรสักอย่างนึงครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะผู้ชมบอกเลยว่าถ้าเกิดใครหลุดใน Backroom เข้ามาอยู่ในห้องอะไรแบบนี้จริงๆก็ค่อนข้างน่ากลัวเหมือนกันนะครับดูดิอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะครับใครที่รู้จักเลเวลนี้ก็สามารถอธิบายได้ว่าเออมันเลเวลนี้มันต้องอะไรกันยังไงนะครับเดี๋ยวมีคนลงไปตามอ่านแน่นอนเนอะโอเคพิกัดนี้ก็ประมาณนี้เราไปดูที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่าครับพิกัดสุดท้ายของวันนี้นะครับจากคุณวสันต์ภูแขบแค่นะครับบอกว่าพี่ครับผมเจอรถแล้วก็กุ้งตัวใหญ่มากแท็กพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมนะครับแล้วก็ให้พิกัดมานะครับเราก็พิกัดมาใส่ตรงนี้นะครับแล้วก็ไปดูกันอันนี้นะครับน่าจะต้อง Street View ลงไปดูนะครับเฮ้ยเห็นด้วยท่านผู้ชมว่ามีรถสองคันจอดอยู่ตรงนี้แล้วมองข้างบนก็รู้แล้วว่ามันเป็นกุ้งนะท่านผู้ชมถ้าเกิดผมกระโดดลงไปเนี่ยผมจะเห็นหรือเปล่ามันจะจอดอยู่ตลอดไปหรือเปล่าเฮ้ยมันจอดอยู่นี้จริงๆวะท่านผู้ชมเป็นรถกุ้งยักษ์ฮะเนี่ยเป็นรถที่มีแบบล็อบสเตอร์อยู่ข้างบนอ่ะเขาทำไว้ทำไมเขาทำไว้โปรโมทเหรอน่าสนใจนะครับทุกผู้ชมเป็นรถที่มีกุ้งยักษ์อยู่สองตัวซึ่งน่าจะเป็น ไอ้ร้านนี้แน่เลยนะครับที่ขายอะไรเกี่ยวกับกุ้งนะครับแต่บอกเข้าไปในร้านนี่มันร้านขายของทั่วไปไม่ใช่เหรอวะ ไม่จะมีอะไรเกี่ยวกับกุ้งเลยแล้วดันมีรถที่มีกุ้งอยู่นั้น งงมากเลยครับว่าร้านไหนคือร้านนี้หรือเปล่าที่เขาขายอะไรเกี่ยวกับพวกล็อบสเตอร์อะไรแบบนี้นะครับเรียกได้ว่าแปลกมากเราย้อนเวลาได้ด้วยนะ สองพันสิบเก้า สองพันสิบแปด ก็มีกุ้งผู้ชมมันมีกุ้งมันคือมันจอดอยู่ตลอดเวลาเลยมันไม่ไปไหนใช่ไหมเนี่ยสองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า ก็ยังมีกุ้งนะครับสองพันยี่สิบ ยี่สิบสอง คิดว่าก็น่าจะยังมีกุ้งนะครับผู้ชมเพราะว่า Street View มันถ่ายเจอเอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับหวังว่าท่านผู้ชมจะสนุกกับการพาไปเที่ยวโดยการใช้ Google Map เลยครับใครที่มีพิกัดอะไรที่น่าสนใจอย่าลืมส่งมาให้ผมด้วยนะครับช่วงนี้ค่อนข้างขาดแคลนพิกัดนะครับส่งกันมาน้อยมากๆเลยเนอะยังไงก็ช่วยๆกันนะครับเพื่อรายการนี้จะได้มีกันต่อไปนะครับยิ่งคนส่งมาน้อยเนี่ยก็จะมีโอกาสที่ได้รับเลือกเยอะเนอะลองหาพิกัดที่น่าสนใจแล้วลองส่งมานะครับอาจจะได้ออกคลิปในสัปดาห์หน้าต่อไปครับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วนะครับยังไงก็รบกวนกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจเราด้วยนะครับเพราะว่าการกดไลค์เนี่ยมันจะบ่งบอกว่าคลิปนี้สนุกแค่ไหนนะครับถ้าเกิดกดไลค์กันเยอะๆเนี่ยนะครับเดี๋ยวยอดวิวก็จะตามมานะครับ ท่านผู้ชมจะได้ไม่บ่นกันว่าพี่ช่วงนี้ยอดวิวน้อยจังเลยอะไรแบบนี้นะครับมันอยู่ที่การกดไลค์การดูไม่กดกอข้ามอะไรแบบนี้นะครับใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วไม่ได้กดกอข้ามเลยเนี่ยนะครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับแล้วก็คอมเมนต์บอกไว้กันไปได้นะครับเดี๋ยวผมตามไปกดหัวใจให้วันนี้ขอตัวลาไปแล้วไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับรายการพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมวันนี้ไปแล้วกับสวัสดีครับบ๊ายบาย